เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เกินแทบตายเพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เขินแทบตายแค่เธอนั้นฉันยิ้มเล่นเอาหัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเธอนั้นผมพูดตรงๆให้เธอทั้งใจ
ตกหลุมรักเธอแล้วตั้งแต่ได้เห็นได้พบแรกเจออยากจะชวนเธอไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวแล้วก็แลกเบอร์เพราะเธอนั้นคือคนที่ใช่ฉันก็แอบเก็บไปฝันละเมอไม่ต้องกังวลเลยว่าฉันจะไปมีใครฉันมีแค่เธอ แค่รอยยิ้มของเธอฉันก็มันโดนสะกดเวทมนต์ผมสัญญานะครับถ้าได้คบกันคงจะไม่ดื้อไม่ซน
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย
จ้องหน้า มีอะไรรึเปล่าลิศ
แชงหายโกรธลิศแล้วใช่ไหม
ใครบอกว่าหายโกรธแล้ว
ถ้าไม่หาย แชงจะมานอนเฝ้าลิศทำไม
แชงแค่แวะมาดู ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแชงจะได้กลับ
ไม่เอาสิ ลิศยังปวดหัว ยังมีไข้อยู่เลย
อืม เดี๋ยวแชงโทรหาไอริน ให้ไอรินมาอยู่ด้วยละกัน
เรื่องไอริน ลิศอธิบายได้นะแชง แชงอย่าเพิ่งพูด แชงฟังลิศก่อน ลิศไม่ได้เป็นอะไรกับไอริน ไม่เคยคิดที่จะเป็นด้วย
ขนาดไม่ได้เป็นนะลิศ ยังมีโทรจองโต๊ะประจำ ต้องไปบ่อยกันแค่ไหนหรอ
ไม่บ่อย คือ ลิศจะบอกแชงว่าไงดีอะ แชงเชื่อใจลิศนะ ลิศไม่เคยคิดเกินเลยกับไอริน
แล้วแชงต้องเชื่อใช่ปะ
คนเดียวที่ลิศรัก ก็คือแชงนะ
พอเถอะลิศ แชงไม่อยากโดนหลอกอีกแล้วอะ ถ้าไม่เป็นไรแล้วแชงขอกลับแล้วนะ
แชงอย่าเพิ่งไปก่อนได้ไหม อยู่กับลิศก่อน
อยู่ให้ลิศหลอกอีกงั้นหรอ
อยู่ให้ลิศรักก่อนได้ไหม ลิศไม่คิดที่จะโกหกหรือหลอกแชงเลยนะ
พอ หยุดร้องก่อนลิศ ถ้าไม่หยุดแชงจะกลับจริงๆแล้วนะ
เมื่อวันหนึ่งทุกอย่างสายไป
ลิศไปนอนพักก่อนนะ เดี๋ยวแชงไปทำข้าวต้มมาให้ จะได้กินยาด้วย
ตอนนี้
ลิศไปช่วยนะ
เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ต้องเลย นอนพักอยู่นี่นี่แหละ
เข้าใจแล้ว ดุจัง
ตัวและหัวใจ
ไม่ได้ดุนะ แต่อย่าดื้อ
เปลี่ยนไปแล้วและฉัน
ลิศ ข้าวต้มเสร็จแล้ว ลุกมากินข้าวได้แล้วมา จะได้กินยา
หอมจัง ป้อนด้วยสิ
นี่ลิศไม่สบายนะ ไม่ได้เป็นง่อย กินเองไปเลยนะ
เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่ฉันรักอีกต่อ
ใจร้าย
ลองดูปะล่ะ ลิศจะได้รู้ว่าแชงใจร้ายจริงไหม
ไม่เอาสิ เลิกใจร้ายกับลิศได้แล้ว มันทรมานใจ
อย่าพูดมาก กินไปเลยนะ เดี๋ยวแชงขอตัวไปเคลียร์เรื่องงานก่อนนะ
แม้เธอ ยังอยู่
ลิศ แชงอยู่เฝ้าลิศได้แค่คืนนี้คืนเดียวนะ เพราะว่าแชงมีงานทุกวันเลย
แชงกลับมาอยู่กับลิศได้ไหม
ไม่มีแชงลิศก็อยู่ได้
ลิศอยู่ไม่ได้ หันไปทางไหนก็เจอแต่ภาพที่มีแชงอยู่ด้วย มันทรมานมากเลยรู้ไหม
กับคนอื่นลิศก็คงจะพูดแบบนี้สินะ
แชงเลิกเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวได้ไหม
ก็แชงเป็นคนที่มาทีหลัง ถ้าไม่มีแชงลิศคงจะเป็นอิสระมากกว่านี้ใช่ไหม
ลิศไม่ได้ต้องการอิสระ ลิศต้องการแค่แชง
ลิศ แชงว่าเราลองห่างกันสักพักดีไหม
ไม่เอา ลิศไม่ห่าง ห่างกันก็เท่ากับเลิกกันเลยนะแชง
เราลองห่างกันดู เผื่อลิศจะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้น จะได้รู้ว่าลิศต้องการแชง หรือว่าต้องการคนอื่นกันแน่
ไม่เอานะแชง ลิศไม่ห่าง ลิศทนไม่ได้ ลิศจะไม่มีแชงในชีวิตอีกต่อไป ให้ลิศทำอะไร ลิศก็ยอมหมด แต่เราไม่ห่างกันนะ
เอาตามนี้แหละ ถ้าเรายังคิดถึงกันอยู่ ยังต้องการกันอยู่ เราค่อยกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้า
แชง เราไม่ห่างกันนะ นะแชงนะ
เดี๋ยวแชงไปเอายามาให้กินนะ ลิศจะได้นอนพัก
แชง ลิศขอโทษ อย่าทิ้งลิศไปไหนนะ ลิศขอโทษ ลิศขอโทษ อย่าทิ้งลิศนะ
ลิศ ลิศ แชงอยู่นี่ โห ตัวร้อนจี๋เลย
แชง อย่าทิ้งลิศไปไหนนะ
แชงขอโทษนะ ที่ทำให้ลิศเป็นแบบเนี้ย แต่แชงจำเป็นต้องทำจริงๆ หวังว่าลิศจะเข้าใจแชงนะ ฮัลโหลวิน วันนี้ว่างไหม มาเฝ้าลิศให้พี่หน่อย พอดีพี่ติดงาน
ได้ครับ ผมจะรีบไปเลย
โอ๊ย มาช้าจริง พี่รีบไปทำงานรู้ไหมเนี่ย
โห ผมรีบสุดๆแล้วนะพี่ฤทธิ์เป็นไงบ้างอะ
ยังไม่ตื่นเลย แต่ไข้ลดแล้วแหละ พี่ทำอาหารไว้ให้ ถ้าลิศตื่นให้ลิศกินข้าวกินยาด้วยนะ แกก็กินด้วยล่ะ
พี่แชงเอาใจร้ายอะพี่ฤทธิ์เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะพี่นั่นแหละ
อ้าววิน แกน้องใครเนี่ย
ผมสงสารพี่ฤทธิ์อะพี่สองคนมีปัญหาอะไรกันทำไมถึงไม่คุยกันดีๆล่ะครับ
มันไม่ใช่เรื่องของเด็กแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของแก พี่ไปแล้วนะ สายแล้ว
ถ้าห่วงพี่ฤทธิ์ขนาดเนี้ยพี่จะออกไปทำงานทำไมล่ะครับ
ก็รับงานเขามาแล้ว จะให้เบี้ยวได้ไงล่ะ พูดมากจัง พี่ไปแล้วนะ จะรีบไปรีบกลับ ดูแลพี่ลิศดีๆล่ะ
ครับผม ผมจะดูแลอย่างดีเลย
อ้าว วินมาได้ไงเนี่ย
พี่แชร์ให้ผมมาอยู่เป็นเพื่อนพี่อะครับ
แล้วพี่แชงออกไปนานหรือยัง
พี่แชงตั้งแต่เช้าแล้วครับ พี่ไหวไหม ไปกินข้าวกัน พี่แชงเตรียมไว้ให้แล้วครับ
พี่ยังไม่หิวอ่ะ
ถ้าพี่ฤทธิ์ไม่กินผมจะฟ้องพี่แฉงว่าพี่ดื้อพี่แฉงต้องโกรธแน่ๆเลย
เดี๋ยวนี้กล้าขู่พี่นะวิน
พี่แฉงเป็นห่วงพี่มากเลยนะครับย้ำแล้วย้ำอีกก่อนออกไปอ่ะ
พี่แชงไม่รักพี่แล้ว พี่แชงไม่ห่วงพี่หรอ
ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่สองคนน่ะมีปัญหาอะไรกัน ผมไม่อยากให้พี่สองคนน่ะเป็นแบบนี้เลย ช่วงเนี้ยผมเห็นพี่แฉงอะทำงานทุกวันเลย พอกลับถึงบ้านก็เก็บตัวอยู่แก่ในห้อง พี่สองคนอ่ะรีบกลับมาดีกันเร็วๆนะ
พี่พยายามอยู่ แต่พี่สาววินใจแข็งมากเลยรู้ไหม
ผมเองอ่ะก็ไม่อยากให้พี่แชงเป็นแบบนี้ ผมมีพี่สาวคนเดียวนะพี่ฤทธิ์
พี่รู้ พี่เคยบอกวินแล้วใช่ไหมว่าพี่จะไม่ทำให้พี่สาววินเสียใจ พี่จะทำให้พี่สาววินดีกับพี่ให้ได้
ผมเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ ผมไปเรียนบ่าย ผมไม่ได้อยู่กับพี่ทั้งวันนะครับ
พี่ดีขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร พี่อยู่ได้
พี่กินข้าวกินยาแล้วนอนพักนะครับ พี่แชงกำชับมา
ไม่มีอีกแล้ว สายตาคู่นั้น